ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถเข้าใหม่มาให้ดูกันกับพี่สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 โฉม Leader ปี 2020 เลขไมล์ 100,000 กิโลนะคะกับราคาเร้าใจเลยคันนี้ 979,000 บาทนะคะป้ายแดงออกห้างมานะคะอยู่ที่ราคา 1,454,000 บาทค่ะพี่วันนี้หายไปเกือบ 500,000 บาทนะได้รถมือเดียวสีขาวมุกนะคะโฉม Leader เครื่องยนต์ 2.4 รุ่น V นะคะสภาพเข้าใหม่คือสวยพร้อมใช้เลยนะตัวรถสีขาวมุกค่ะพี่สภาพดีไม่มีช้ำแน่นอนนะคะภายในใหม่สุดๆค่ะพี่ภายในไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยนะคะสำหรับท่านใดอยากเป็นเจ้าของ Toyota Fortuner โฉม Leader ปี 20 คันนี้นะคะติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยค่ะพี่รีบเลยก่อนที่จะไม่ทันไปเดี๋ยวเอมมี่พาชมคลิปเต็มกันกับพี่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าเอมมี่ด้วยนะคะวันนี้นะคะยืนอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะก็ต้องเจอรถยนต์สวยๆค่ะพี่วันนี้เอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่1คันนะคะที่เพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเมื่อสักครู่นี้เลยคันหน้านี้เลยนะคะเป็นรถ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 นะคะตัวรถปี 2020 นะคะเป็นโฉมรุ่น Leader นะคะตัวรถสีขาวมุกค่ะตัวนี้นะคะราคาเปิดห้างป้ายแดงอยู่ที่ 1,454,000 บาท บวกราคาทำสีขาวมุกเพิ่มเติมไปอีก 12,000 บาทค่ะพี่วันนี้นะคะเพชรยนต์เราจัดให้นะคะในราคาตั้งขายเพียง 979,000 บาท 979 เท่านั้นนะคะประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะคะผ่อนเพียงเดือนละ 18,000 บาทเท่านั้นนะคะในเรทฟรีดาวน์หรือลูกค้าท่านใดต้องการอยากให้ค่างวดลดลงลูกค้าวางดาวมาได้เลยค่ะนะคะการวางเงินดาวของเราไม่มีขั้นต่ำนะคะลูกค้าสามารถดาว 50,000 100,000 200,000 300,000 500,000 แล้วแต่คุณลูกค้าได้เลยยิ่งดาวเยอะค่างวดยิ่งถูกลงค่ะของเรานะคะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะจ๊ะถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะคะเหนือใต้อีสานออกตกไปหมดเลยค่ะพี่ทุกที่ทุกทางนะคะท่านใดสนใจนะคะคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะด้านล่างใต้คลิปนะคะมีเบอร์โทรลิงก์ ID Line นะคะให้ชัดเจนแอดไลน์มาเป็นเพื่อนได้เลยนะจ๊ะพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนได้เลยค่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะพี่สำหรับด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะไฟคู่หน้าเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะนะเป็น bi-beam LED นะคะมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ค่ะตัวไฟคู่หน้าของเดิมศูนย์นะคะไม่มีร่องรอยแตกนะไม่มีรอยสะเก็ดหินนะคะไม่มีคราบเหลืองรอยร้าวค่ะพี่นะโคมไฟชุดเดิมโรงงานนะคะตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะเป็นสีดำนะรมดำตัดกับตัวรถสีขาวนะจ๊ะค่อนข้างสวยงามเลยนะคันนี้ถัดลงมาด้านล่างนะคะติดตั้งตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะพี่นะนี่ สวยๆเลยค่ะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ1ขอไข่จอจาน5029กรุงเทพมหานครค่ะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ถัดลงมาที่ล้อแม็กนะคะพี่คันนี้นะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะล้อแม็กอลลอยสีเงินค่ะพี่ปี 2000แม็กขอบ 18 นะคะยางปี 2022 นะคะตัวยางเนี่ยเป็นยางยี่ห้อดันลอปนะคะยางยี่ห้อดันลอปปี 2022 นะคะยางใหม่นะใช้งานยาวๆ ในซุ้มล้อด้านในนะคะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินค่ะพี่นะ ไม่มีรอยสนิมนะคะไม่มีรอยชนหนักนะคะถึงตัวโครงสร้างหลักด้านในนะสภาพดีเลยนะคะคันนี้ นี่คือสภาพแรกเข้านะจ๊ะพี่รถยังไม่ทำเก็บงานยังไม่ได้ทำสปาเลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถฝากระโปรงโค้งมนสวยงามชัดเจนนะคะฝากระโปรงของเดิมศูนย์โรงงานเลยนะพี่นะไม่เคยถอดทำสีไม่เคยแกะนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีขาวนะคะสีเดียวกับทางตัวรถพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าค่ะพี่พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะแล้วก็ตัวฟิล์มนะคะติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะคะฟิล์มประมาณ 60-80 รอบคันค่อนข้าง private เลยนะจ๊ะพี่ ติดตัวกันศาสตร์นะคะทั้ง4บานให้เรียบร้อยนะเป็นกันศาสตร์ตรงรุ่นนะคะของตัว Fortuner ทั้ง4บาน กระจกทุกบานมีตาโตโยต้านะคะเป็นกระจกเดิมแท้ของออกศูนย์นะคะรถไม่เคยกระจกแตกนะคะไม่เคยโดนชนนะพี่นะ ดูด้านในกันดีกว่าสำหรับด้านในนะคะนี่เลยสวยๆเลยค่ะพี่ เริ่มที่พวงมาลัยกันก่อนเลยค่ะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหนังเดิมโรงงานค่ะนะคะมีตัว multifunction นะคะมาพร้อมกับตัว cruise control นี่ cruise control ค่ะพี่แล้วก็ตัว paddle shift เกียร์มือนะคะ คันนี้เลขไมล์100,000 กิโลค่ะนะคะไมล์100,000 กิโลนะพี่นะรถ4ปีใช้งานตกวิ่งปีละประมาณ 20,000 โลนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวจอเนี่ย8นิ้ว นะแล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ คอนโซลกลางลายไม้นะคะสวยงามเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะนะคะสำหรับตัว Leader เนาะตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะคะรุ่นก่อนหน้านี้เบาะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเนาะตัวนี้จะเป็นด้านในหนังนะคะสีดำ ตัวเบาะนะคะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะพี่ สภาพสวยเลยนะคันนี้ตัวโครงสร้างดูตัวโครงสร้างกันหน่อยนะคะนี่โครงสร้างนะพวกรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คพวกนี้นะคะไม่ขยับเลยน็อตขอบประตูเรียงเม็ดสวยงามชัดเจนนะคะ สภาพดีเลยนะคันนี้นะพี่นะมาลองชมลองขับได้เลยนะจ๊ะพี่ที่บริษัทเรานะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะปรับระบบออโต้4บานนะคะกระจกออโต้4บานเนาะพี่เนาะ ปุ่ม push start นะคอนโซลแผงประตูคนขับก็สีดำนะคะถือว่ารถสวยงามน่าใช้เลยนะพี่นะราคาหายไปถึง 500,000 บาทนะคะราคาหายไป 500,000 บาทกับพี่ตัวนี้ 979,000 บาท นะนี่ดู เบาะหนังนะคะไม่มีรอยแตกรอยขาดเลยนะถือว่า ถนอมรถค่อนข้างดีเลยเจ้าของเดิมนะคะรถมือเดียวค่ะพี่ใช้งานไม่ช้ำนะคะรถใช้งานไม่ช้ำนะพี่นะโครงสร้างเดิม ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ รถสีขาวมุกสีเดิมโรงงานรอบคันนะคะรถไม่เคยกลับสีไม่เคยสาดสีมานะตัวไฟท้ายเป็น LED นะคะ นี่ตัวไฟท้าย LED ตัวนี้จะเป็นโฉมนะคะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Legender นะคะก็ให้อารมณ์ Minor Change มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สวยๆเลยนะคันนี้เป็น 2.4V ขับ 2 เนาะตัวประตูท้ายเป็นไฟฟ้าค่ะพี่กดคลิกไปได้เลยปึ๊บ ไม่มีเสียงเตือนด้วยนะคะประตูไฟท้ายปกติคันเก่าจะมีเสียงเตือนนะเสียงเตือนอันนี้ไม่มีนะ พี่ดูตัวโครงสร้างค่ะนะคะตัวโครงสร้างนะน็อตฝาท้ายน็อตไม่มีร่องรอยขยับเลยนะคะไม่เคยแกะมานะไม่ขึ้นสนิมนะคะนี่ฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดมาไม่มีประวัติชนหนักแน่นอนพี่พวกรอยเม็ดอาร์คนะคะพวกนี้ยังคงสภาพเดิมอยู่นะน็อตยึดไฟท้ายพี่ดูก่อนนี่ น็อตไม่มีรอยขยับค่ะนะคะน็อตยึดไฟท้ายเนาะไม่เคยโดนชนมาแน่นอนนะคะคันนี้นะไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมานะคะด้านหลังพี่ดูนะ มาลองขับได้นะคะมาลองดูลองขับได้เลยนะพี่นะที่เพชรยนต์ของเรานะคะตั้งอยู่ที่มินบุรีเสรีไทย68กรุงเทพมหานครนะคะเปิดทุกวันเลยมาหาเอมมี่นะคะที่เพชรยนต์ของเรานะคะอาณาจักรรถครอบครัวนะที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้นะคะ ด้านหลังนะคะมีตัวเซ็นเซอร์ให้อีก4ตำแหน่งนะคะด้านหลังนี่ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง แล้วก็ตัวยางอะไหล่ค่ะนะคะนี่ยางอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างครบถ้วนหมดเลยนะพี่นะ ช่วงล่างไม่มีรอยสนิม Fortuner นะคะ 2.4V ขับ 2 นะคะโฉม Leader ปี 2020 นะปี 2020 สภาพดีเลยนะคะรถไม่ช้ำประวัติชนหนักไม่มีนะคะ สวยๆเลยพี่ตัวแม็กนี่ แม็กขอบ 18เนี่ยฮะได้ยางดันลอป นะปี 2022 ยางใหม่ 4 เส้นใช้งานยาวๆค่ะนะคะ แคสซีด้านหลังนะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนค่ะพี่ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ครบถ้วนหมดนะคะ รถสวยๆอย่างนี้นะคะน่าใช้งานนะพี่นะใครกำลังหารถปีใหม่นะคะปี 2020 ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ นะตอบโจทย์แน่นอนรถไม่ช้ำเลยนะคะรถไม่ช้ำประวัติศูนย์นะคะไม่มีชนหนักอุบัติเหตุไม่มีแน่นอนนะคะนี่ตัวโครงสร้าง นะคะ ด้านซ้ายรอยน็อตประตูนะคะไม่มีร่องรอยการชนหนักแน่นอนคันนี้ เดี๋ยวให้ดูตัว เอกสารครบถ้วนหมดนะคะพี่นะรถเข้าใหม่นี่พี่ดูคู่มือการใช้นะคะ แล้วก็ คู่มือการติดรถนะคะนำทางต่างๆทุกอย่างเอกสารครบหมดนะพี่นะแล้วก็ตัว สำเนารถมีมาให้นะคะนี่สำเนารถค่ะพี่ book service ก็มีมาให้นะจ๊ะพี่นะใครสนใจอยากได้นะคะทักมาขอไปตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ค่ะพี่ book service มีครบแน่นอนนะ ตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้ใครอยากได้ add ไลน์มาค่ะพี่ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะคะเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรคันนี้นะคะจะสวยงามแค่ไหนนะพี่นะไปดูกันเลย มาค่ะนะคะตอนนี้เอมี่พาดูเครื่องยนต์กันนะคะพี่คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะแจ้งก่อนนะคะรถยังไม่ทำการล้างห้องเครื่องมาอาจจะมีฝุ่นเกาะบ้างนะคะรถเพิ่งเข้าเนาะคันนี้นะคะ 2.4 นะเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะคะของตัว Fortuner โฉม Leader ปี 20 นะคะเครื่องยนต์ไม่มีกระตุกนะคะเครื่องไม่สั่นไม่ดังไม่เยิ้มนะคะเสียงสายพานนิ่มๆเลยเหมือนกับรถเพิ่งเปลี่ยนสายพานมานะพี่นะน้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนถ่ายทุกระยะนะคะ นี่พี่ดูเลยนะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนนะคะรอยหัวน็อตแต่ละจุดยังคงสภาพเดิมจากศูนย์อยู่นะรอยแต้มสีรอย mark นะคะ หม้อน้ำเดิม นะเดี๋ยวให้ดูน็อตกระโปรงหน่อยนะคะน็อตฝากระโปรงหน้าน็อตไม่มีรอยขยับค่ะพี่ดูเลยนะน็อตไม่มีร่องรอยขยับนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะพี่อีกฝั่งหนึ่งพี่ดูนะน็อตไม่มีขยับแน่นอนฝากระโปรงนะคะรถไม่เคยถอดทำสีมาไม่เคยแกะเนาะนี่แผ่นเพจ นะคะแผ่นเพจ สวยๆเลยค่ะพี่นะดูคันหน้า นี่ พวกคันหน้านะคะน็อตยึดไฟหน้านะรอยปั๊มน็อตรอยเม็ดอาร์คพวกนี้ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยค่ะพี่นะไม่มีประวัติชนหนักแน่นอนเราการันตีนะคะเราการันตี นี่ คันนี้นะคะให้แรงม้าไปอยู่ที่150แรงม้านะคะสำหรับ Fortuner 2.4 ดีเซลคันนี้นะพี่นะรีบเลยนะพี่นะเดี๋ยวมาไวไปไวแน่นอนค่ะ 979,000 ดูฝากระโปรง นี่นะรอยเม็ดอาร์ค รอยปั๊มหัวน็อตนะคะรอยปั๊มน็อตแต่ละจุดยังคงสภาพเดิมแผ่นกันความร้อนนะคะไม่ขึ้นเชื้อราไม่เคยจมน้ำแน่นอนค่ะพี่รถดีประวัติศูนย์แน่นอนคันนี้นะคะสามารถขอเลขตัวรถตัวถังตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ค่ะพี่รีบเลยนะคะก่อนที่จะไม่ทัน สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจอยากเป็นเจ้าของ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 โฉมลีเดอร์ค่ะ ตัวรถปี 2020 นะคะ ไมล์ 100,000 กิโล แสนถ้วนๆเลยนะพี่นะ คันนี้เปิดห้างป้ายแดง 1,454,000 บาทนะคะ วันนี้มือ 2 ที่เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 979,000 บาท ฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 2.79%นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะพี่นะที่เบอร์ 096 725 2736 ค่ะพี่ 096 725 2736 ค่ะนะคะ ติดต่อเอมี่ได้เลยนะใต้ล่างใต้คลิปมีลิงก์ไลน์ให้ชัดเจน add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้ค่ะพี่นะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะพี่เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเอมี่รีวิวอะไรให้ดูอีกติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ